ของ ตำรวจนะครับขอเอาถึงวินัยตำรวจก่อนนะ ท่านก็ได้ดูข่าวนะครับว่ามีผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับผมนะที่นอนติดเตียงรักษาอยู่โรงพยาบาลนะ แล้วการทำงานของตำรวจนะครับผมนะ <laughs> มึงเห็นสาระไอ้มึงเห็นเขาไหมว่าเขาแข้งขาเขาเนี่ยแทบจะไม่มีแรงจะเดินนะครับอยู่ติดเตียงก็คือโดน ประสบอุบัติเหตุซึ่งในคดีตรงเนี้ยเขาก็คือขับประมาทนะครับผมนะแต่ทีนี้ว่าคำว่าขับประมาทเนี่ยเขาก็ไม่ได้ประมาทคนเดียวจริงไหมเวลาเราไปชนเขาเราไม่ได้ชนเรายังโดนประมาทร่วมดังนั้นการประมาทร่วมมันต้องมีแต่เวลานี้มันจะทำให้ล่วงเลยมาถึงอายุความจะหมดนะครับผมรอจนเกือบจะหมดแต่คดีก็ยังไม่คืบนะครับผมดังนั้นร้อยเวรนะครับผมฝากนะครับการทำงานของร้อยเวรนะวันนี้มีเรื่องมีสองเรื่องเลยนะร้อยเวรอ่ะ เขาต้องแบกสังขารนะครับตัวเองนะครับผมที่ไปป่วยอยู่เนี่ยแข้งขาที่ว่าเดินไม่ได้มาเป็นปีๆเนี่ยคุณก็เห็นอยู่ มึงยังบอกให้เขาลุกขึ้นไปลุกจากเตียงมาเซ็นนะฮะแค่มึงเดินทางมาเนี่ยให้เขาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนคุณยังทำไม่ได้เลยนะครับผมนะครับสวัสดีนะครับพี่ ยังทำไม่ได้เลยเหรอครับผมนะ มนุษยธรรมนะครับมันก็ต้องมีควบคู่กันไปกับหน้าที่มึงพวกมึงด้วยนะครับผมไม่ใช่นั่งเอากระปุกพัดแอร์ไปวันๆหนึ่งนะครับไม่ใช่นะครับผมเวลาคุณออกจากบ้านคุณมาทำงานเนี่ยเขามาคุณรับเรื่องอะไรไปเนี่ยแล้วเขามีเหตุมาแจ้งแล้วมึงต้องดูด้วยว่าเขาเป็นยังไงเขาเดินได้ไหมเขาลุกได้ไหมมึงยังบังคับให้เขาลุกมาเซ็นมึงมีตามีสมองคิดบ้างไหมฮะเหี้ยนะครับนะ จนเป็นที่ต้องออกมาเป็นสื่อนะครับผมสื่อออกเมื่อไหร่ทำไมถึงต้องมีสื่อก็เพราะพวกมึงเป็นคนแบบนี้ไงนะครับผมเพราะพวกข้าราชการ เหี้ยพูดง่ายๆนะเป็นอย่างนี้ไงครับผมนะ และเรื่องนะคะว่าเขาบอกแล้วไงว่าคนมีเงินเนี่ยเรื่องจะเร็วโอ้โหทันทีเลยนะครับผมแต่พอดีว่า ไม่มีเงินนะครับผมรอจนอายุความหมดนะครับผมนะ มันไม่ใช่นะครับผมแล้วเขาอยู่ในสถานแบบนั้นน่ะร่างกายแบบโอ้โหท่านเห็นตามข่าวใช่ไหมโอ้มองแล้วมันสะเทือนใจนะครับภาพนี้นะครับว่าการทำงานของตำรวจไทยแม่งโอ้โหสุดยอดเลย บังคับให้เขาต้องมาเซ็นเพื่อจะดำเนินเรื่องดำเนินคดีนะครับซึ่งเขาผิดแต่ตรงนี้ยอมรับแต่มึงก็ต้องแจ้งข้อหาประมาทร่วมด้วยนะครับผมนะประมาทร่วมอ่ะไม่ใช่ว่าเจ๊คนนี้เขาขับประมาทผิดเลนผิดทางแล้วเขาต้องรับโทษคนเดียว ต้องดูเหตุการณ์ด้วยนะครับว่ามันก็คือต้องประมาทร่วมนะครับไม่ใช่ปล่อยละเลยจนอายุความหมดนะครับท่านไม่ใช่นะ และอีกอย่างนึงครับแล้วก็ตำรวจนะครับนะนายดาบ เขาให้ไปทำงานนะมีหน้าที่การสอบสวนนะครับ แล้วมึงเฮียมึงลามกจุกกระเป็ดใส่เขาทำไมฮะมึงจะไปถามมันเขาใส่เกงในไปโอ้โหเฮียจริง นะเขามาทำเรื่องมาร้องเรียนมันเกี่ยวอะไรกับเขามาใส่เกงในเปล่ามึงบ้าเปล่าเดี๋ยวตอนนี้โดนเด้งไปแล้วเห็นไหมครับนะ ก็อย่างคดีข่มขืนเหมือนกันนะผมอยากจะให้หน่วยงานนะครับผมนะที่เป็นผู้หญิงนะครับผมนะ เข้ามาทำงานตรงนี้นะครับผมอยากจะได้เรื่องตรงนี้นะครับถ้าองค์กรไหนเห็นนะ ช่วยตั้งขึ้นมาหน่อยเถอะตำรวจหญิงเข้ามาทำงานให้มาสืบนะครับเวลา ถามคำถามของคดีข่มขืนนะถ้าผู้รู้นะครับผมจะถามนะท่านจะต้องรู้ว่ามันถามอย่างไรบ้าง นะครับเหยื่อบางคนเนี่ยที่เขาเล่าบางทีมาแต่ละอย่างไอสัตว์นั่งหัวเราะไอ้เหี้ยมึงไม่รู้หรอกทุกคำพูดที่เขาให้ข้อความของมึงเนี่ยให้มึงจดบันทึกลงไปเนี่ยมันเป็นความเจ็บปวดของเขาแต่มึงนั่ง อะไรนะครับอย่าเห็นเพศแม่เป็นเรื่องที่ ไม่สำคัญนะครับผมในคดีข่มขืนเนี่ยผมบอกแล้วนะครับแล้วเป็นไงครับคดีข่มขืนเนี่ยเห็นไหม เขาให้ประหารกันเราเรียกร้องโทษประหารเนี่ยนะก็อย่างที่บอกนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้นะครับกฎหมายที่จะเพิ่มโทษให้กับมันนะครับ และคำขอโทษของพวกมึงอะนะมึงอย่ามาขอโทษเลยทำแล้วมาขอโทษทีหลังอย่าไปรับนะครับตำรวจชอบจะถามว่ามันละเสร็จไหม โดนจำได้ไหมว่าโดนไปกี่ครั้ง แล้วตอนที่โดนเข้าไปนี่รู้สึกเสร็จไหมไอ้เหี้ยแล้วก็ถามหน่อยว่าเด็กที่เขาโดน11 12เนี่ยเขายังไม่รู้เลยว่าเรื่องเพศเป็นยังไงเขาจะมีและเขาจะตอบได้ไหมว่าความรู้สึกเขาเสร็จหรือไม่เสร็จไอ้สัตว์ ไม่ถามอย่างนั้นได้ยังไงเนี่ยถึงบอกว่าอยากให้มีหน่วยงานที่เป็นผู้หญิงนะครับมาถามนะครับ นะมาถามเพื่อจะลงสำนวนไปนะครับผมเนี่ยตั้งแต่ผู้ชายทำตำรวจทำมาทำสำนวนเนี่ยทำไมมันถึงอ่อนนะครับผมและเด็ก13อายุ13เรื่องเป็นเดือนแล้วเฮียนะครับผมนะ มึงบอกให้ อนาคตของเด็กอนาคตของฆาตกรนะครับผมนะผู้ต้องหาที่ลุมโทรมน้องเขานะครับแล้วคุณคิดดูว่า3วันในสัตว์ตำรวจมึงฟังนะเฮีย3วันที่เขาต้องอยู่แบบนั้นนะแล้วเรารู้นะเรื่องเพศใช่ไหม3วันที่ต้องโดนวนเวียนอยู่อย่างนั้นนะในวังวนอย่างนั้นนะ มึงรู้ไหมว่าตอนนั้น3วันนั้นเขาตกนรกขนาดไหนแต่มึงบอกว่าตำรวจไทยนะครับผมบอกว่า ให้ งี้แล้วกันนะ ไปต่อรองกันก่อนโอ้ยสัตว์ไปต่อรองกันก่อนมึงไปคำนึงถึงอนาคตของ ผู้ต้องหานะครับผมนะ ใน อายุ50สัตว์แทนที่มีวัยวุฒิถึง วัยวุฒิแล้วเกินคนแล้วนะครับนะเกินคนเกินความเป็นคนแล้วไอ้สัตว์จะใกล้เข้าลงไอ้เหี้ยยังต้อง ไปสมลงกับเด็กๆวัยรุ่นที่ทำผิดนะครับนะดูสิอายุ50ยังทำกับน้องได้เลย โอ้โหมึงพวกมึงนี่มันเหี้ยจริงๆนะครับผมนะผมถึงบอกนะตรงนี้ผมอยากนะครับผมนะไอ้ข่าวลุมโทรมเนี่ยมันมีบ่อยเพื่อนนะครับแล้วก็ทาง Facebook เนี่ยผมจะบอกให้นะ Facebook เนี่ยนะตัวเองป้องกันง่ายๆเลยนะ ถ้าตัวเองไปชอบใครสักคนหนึ่งนะ ต่อให้แม่งสวยแบบโอ้โหอีสัตว์เอ้ยอย่างกับดารามาเลยนะ ขอคุยอันเนี้ยนะวิดีโอคอล นะขอคอลหน่อยถ้าไม่เปิดกล้องนะคุณคิดได้เลยว่า มึงไม่ใช่ละ นี่คือผมคิดเองนะเวลาผมจะคุยกับใครเปิดกล้องเพราะผมบริสุทธิ์ใจนี่ใช่ไหมคนบริสุทธิ์ใจอ่ะเวลาจะทำอะไรมันก็บริสุทธิ์ใจถูกไหมนะแต่ประเภทที่ว่าเขาเปิดไม่ต้องเปิดหรอกอย่างนั้นนี้หรอกเดือดร้อนอะไรเงี้ยคุณเชื่อได้เลยว่าคุณกำลังจะถูกหลอกอย่าให้ความสวยนะครับผมนะอย่าให้ความสวยความหล่อเนี่ยมันทำให้มา ให้เราเนี่ยต้องสูญเสียนะครับผมนะเพราะตรงนี้จุดตรงนี้ความมันไม่ได้สงสารหรอกคือเราไอ้คนที่มันไม่ได้สงสารหรอกคืออยากจะเอาอะไรนะครับผมนะความอยากจะมีความสัมพันธ์ด้วยกันพอเรามีไปแล้วนี่เป็นไงครับมันหลอกเรา งั้นวิดีโอคอลเลยถ้ากูจะชอบทุกคนวิดีโอคอลเปิดกล้อง อย่างนั้นอะเชื่อนะครับผมเห็นไหมก็ถูกหลอกไปพอถูกหลอกไปจะไปฟ้องร้องอะไรล่ะทีนี้ใช่ไหมและทีนี้ก็คือความเหี้ยของตำรวจอีกเรื่องนึงนะครับผมที่ผมดูแล้วผมบอกตรงเลยนะว่าโอ้โห พวกมึงนี่แม่งเป็นหมาล่าเนื้อที่จริงๆนะครับหมาล่าเนื้อที่แม่ง หมาล่าเนื้อที่แบบว่าดูมีเกรดมีสีเขาก็จะมีขนนะครับมีขนที่สวยงามในการล่าเนื้อนะครับแต่หมาล่าเนื้อของตำรวจคนมีสีนี่เหี้ยมองแล้วแม่งยังไงก็ไม่มีขนบนหนังตัวมึงนะเหี้ยทุเรศสัตว์ ผู้หญิงนะครับการโพสเห็นไหมการโพสนะครับย่อมมีความสำคัญในด้านความปลอดภัยของตัวเราเองนะครับผมนะ ไปโพสต์เงินนะครับที่ทำมาจากน้ำพักน้ำแรงเธอถามว่าโพสต์มันไม่ผิดหรอกนะครับผมมันไม่มีกฎหมายที่จะเอาผิดได้นะครับผมแต่ถ้าเธอแค่อยากจะสื่อว่าเธอทำงานตรงเนี้ยผลตรงเนี้ยมันทำให้เราได้เงินนะครับเสียงดังเขามาให้แม่เขา ก็เกินว่าพวกเหี้ยนะครับพวกเหี้ยคนมีสี นะครับผมแทนที่ว่ามันเข้าไปเนี่ยไม่มีหมายไม่มีข้อหาเหี้ยอะไรเลยนะครับผมแล้วก็ตรงดีเงินเข้าไปเลย เข้ามาจับนะครับมาไปยึดเงินนะครับ10 ล้าน10 ล้านนะ แล้วก็รวมถึงทองรูปพรรณ60 บาท ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าชุดนี้ไม่มีการดำเนินคดีนะครับผมคิดว่านะครับ คุณตำรวจมีผลสมรู้ร่วมคิดกันด้วยนะครับผมจะบอกให้นะต้องดำเนินเรื่องนะครับผมเพราะนี่ถือว่าเป็นตำรวจที่อันตรายนะครับที่เข้ามาอุกอาจนี่คือโจรนะครับมันเป็นโจรครับนะผมไม่เรียกมันตำรวจแล้วครับมันคือพวกโจรนะครับผมที่เข้ามาบุกปล้นประชาชนนะครับถึงที่เลยนะครับนายใหญ่ เฮียอะไรนายใหญ่แล้วมึงนายใหญ่ใหญ่ไม่จริงไอ้สัตว์นายใหญ่มึงเอาเงินประชาชนทำเฮียอะไรทุเรศไอ้เฮียไม่ทำมาหาแดกนะครับผม เอาเงินเข้าไปแทนที่มึงจะแจ้งข้อหานะครับหรือพาไปโรงพัก safe house พาไป safe house ไปต่อรองเนี่ยนะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้นะเอางี้ละกันถ้าไม่อยากมีปัญหาขอ5 ล้านโอ้โหขอกันง่ายๆ พี่คนนี้เขากำลังดำเนินคดีนะครับเอาให้ถึงที่สุดนะครับผมนะ เพราะเดี๋ยวเรามันต้องมีตัวใหญ่ๆเหี้ยๆตอนนี้ผมคิดว่าตอนนี้นะครับเกมการเมืองตอนนี้นะมันก็มีผลดีกับประชาชนตรงไหนรู้ไหม ทำให้เรานะครับได้รู้เห็นไอ้พวกมีสีนะชั่วๆนะตอนนี้โอ้โหออกมาอย่างแบบเฮ็ดเลยตอนนี้เหมือนเฮ็ดเลยผมเนี่ยดูนะผมแบบสะใจผมมากเลยนะครับผมนะเห็นไหมเรา คนที่เขาไม่รู้เรื่องหนังสือเรื่องอะไรเนี่ยโหตัวเองคิดดูสิว่าโดนขนาดไหนนะครับผมขนาดรู้หนังสือยังโดนเลยเห็นไหมเนี่ยนะโดนไป5 ล้านนะครับผม คุณอย่าออกไปนะครับผมจะบอกให้เลยนะคุณจะตกใจกับพวกเหี้ยพวกนี้นะครับผมนะอย่าไปตกใจกับมันเวลามันมาเนี่ยนะจริงๆนะครับจะมีเรื่องก็ให้มันมีไปเดี๋ยวถึงเวลาเนี่ยสื่อเขาเข้ามาเราก็รู้ใครผิดใครถูกนะครับผมแต่ก็มีบางทีว่าที่ไม่มีหมายก็เข้าไปค้นนะครับปรากฏว่าแม่ค้ายาจริงๆอย่างงั้นก็ไม่เป็นไรก็คือว่า อย่างน้อยก็ยังมีคนรู้เห็นมีสื่อนะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณอยู่แล้วเนี่ยมันพวกมันเข้ามาฮืนเข้ามาเนี่ย5-4-5 คนเนี่ยที่เข้ามาปล้นเนี่ย